ด้วยขอบคุณทีมงานพี่ประหลัดด้วย ตอนนี้เอาผัวซ้อนแสนสอนในความงอ เจ้าผู้พันพาโลหากินเหล้าสู้มือ สมองตื่อซื้อลาย ส่วนเงินคำกะยากอาย เมียกะไทยทอนนี้ ลงสติเมียหัก ดังงัวพันไหม ป้อนใดก็หลงเลดีหลายเด้ ผัว งอ สุดยอด แสนความอยากในใจโต อยากเสียทุกชิ้น ทรัพย์สินนั้นบ่ห่วงเลย นี่นา
เอ่ยสุภัตตาเอ่ยสีไพค่ะคุณอาว
ว่าจังในดวงฤดีสีไพ่
จะเป็นอุกเอาอังใจไหลมือในดวงมีเรื่องที่ปรึกษาเสน่ห์เสน่ห์
มีแนวไหนบ่สบายใจเว้าสู่อ่าวฟังเบิ่งดูลูกฮะ
เว้ามาหมดเลย
เรื่องบ่สบายใจหลายแห้งค่ะคุณอาวค่ะแต่แต่ดวงแต่งงานมานี่แทนที่มันจะมีความสุขมันจะมีแห้ง
เอา
เอาพอเนี่ยมันกินแต่เหล่ามันเมาแต่อย่าเวียกงานการมันก็บ่เฮ็ดนอกจากงานมันก็บ่เฮ็ดการบ้านมันก็บ่เฮ็ดน้ำกับคุณน้อง
น้องลา
กี่ไล่แท้
สมือนี่มันก็บ่มีแห้งติ
บ่มีแห้งเลยค่ะทุกคนเนี่ย
โอ๊ยบัดศูนย์เนี่ยบักบันจุยก็คือกันได้เอี้ย
เป็นจังได
โอ้ยเงินมันก็บ่ให้เมา อย่างเดียวบักหามันนี่ข้าแต่เขาแต่ห้องน้ำขี้แตกอย่างเดียว
โอ้ที่มันมาปวดท้องนั่นบ่ ส่วนของเอื้อยนั่นนะ
จังไดคะ
บักบันที่นั่นนะ เศร้าสองแรงสามจ้า
มีแห้ง
มีแหง เอาแบ่ง
โอ๊ย
ที่สำคัญก็นี่นะเงินทองเขาก็ลอยล้อไปแล้วเมื่อสิไปเที่ยวทั้งอำนาจเฮ็ดจังไหนเขาสิมีเงินไปเที่ยวแล้วน้องหลา
โอ้ยกะล่าเรื่องเงินเรื่องคำมันสิเป็นอย่างอีหยังเอาหมีวิธีอยู่ได้ลูก
ปาด มีวิธี
มีวิธีจังไหน
เอา กะให้ดวงหรือดีกะสีไพ่นี่ไปบอกบักบัญชาให้บักบัญชาไปตัวเอาเงินพอเงินเมนมันมาสักอีกตัว
แม่นแล้วเอา
แม่นแล้วน้องหลา
อืมแม่นแม่นแม่นแล้วเอิญมันมาดูดงหลา
แต่เป็นสารดวงจัดการให้เด้อค่ะเฮ้ยค่ะ ไอ้บัญชาค่ะบัญชา บัญชาที่รัก
อืมอื่นไปบุ
เซ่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 มันนะอาจารย์เซ่มันนะ
ฮัลโหล baby
พรุ่งนี้ละเจ้าสิเขาแต่งงาน ใจไอเหมือนถูกประหาร มันทรมานน้ำตาเปียกปอนลอยเปอร์เซ็นต์ อายนี้อกหักเมียดอน เพราะคนที่จะลันก่อน ห้องหอนอนไม่ใช่ตัวเรา สาดสายตาขึ้นมองฟ้า
ป้ายังสมาโยต่ำแต่หอฟ้าอยู่ทั้งโพด
โอ้ยห่ามึงเอ้ยกูบอกแล้วว่าไปซ้อมไปซ้อม
เป็นจังได
เอาละที่รักมานี่มานี่
เอา ลองสาธิตจังไดจังไปลงไหมไทยจังสัน
ทีมงานจอมยุทธกูเป็นยังไงมึงเนี่ย
ที่รักค่ะ โอ๊ย
เออฉันมาสองคนนี้มันสมกันแล้วล่ะใหญ่
เอาล่ะ
เฝ้ายางเฝ้ายางไอ้บัญชาเร็วๆมีเรื่องสิปรึกษา
อย่าเล่นกูขี้ข้านสู้อย่าเล่นกูขี้
หิมะหิมะ หลวงมีเรื่องเมียมีเรื่องสิปรึกษาได้คำนี้ที่รัก
ศึกษาเรื่องอย่างไรในดวงเรื่องนี้
เหม็นให้ไอ้
ฮะ
สิปรึกษาเรื่องเงินกันได้ไอ้แต่งงานมาหนน่ะพากันแต่งแต่งงานมาแล้วเงินเหมือนไปไอ้มาสิไปเที่ยวเมืองอื่นแหม่
เอาเงินเบิด
แม่แล้วไอ้
เอาแม่สุรวยมาคือใส่เงินขักแน่
ว้าย
แม่เมียแม่เมีย
โอ้
เอามาอีกกันนะ
ไปเอิ้นแม่มาคุยด้วยพ่อมาคุยเรื่องเงินเรื่องคำ
ไอ้ใจเย็นๆเด้อ
เงินตั้งมาสี่สิบห้าสิบล้านนะปัดหัวขั้นแม่มึงมาเนี่ยกูใส่
ปาดโท มันเป็นจังไดก่อนฮะ
ครับแม่
เนี่ยแม่มึงอ่ะ
หมอผมมาสิพาไปกินสมพักเสียน
กูกินบ่เป็นดอก อาหารบ้านนอกกินบ่เป็น
อืม
แม่มาแต่ยามใดครับ
กินเป็นตลาดเท่าล่ะ
โอ้ย
พอมึงมานี่มาบอกมาสอนลูกเขยเจ้าขนาด
ครับผม
บัญชา ตั้งแต่แต่งงานมานี่นะเจ้าเนี่ยแดกถ้าเราเขาบ่แดกย่ามมาขึ้นแดกกับบ่เขาเด้ากับบ่ถึก เมื่อคืนนี่ที่มึงเด้าเดี๋ยวมึงมามึงเด้าถึกใส่เขา
ถือแสแม่
ขาพับเขาเนี่ย
บ่ได้อุ้มดอกล้านคอยนะนะ
ย่ามได้กูสิได้หลานจักเทียบัญชาฮะ
เจ้าคือหูว่าคอยเดาขาพับเขา
มันเบาสู้กูฟังเบิดตลัก
อ๋อมันมันถือขาพับเจ้าของ โง่
บัญชาเอ้ยตกเป็นมือเป็นเว้นเลยนะเจ้าน่ะบ่รู้เรื่องรู้เล่าอย่างเลยเจ้าหัวบอกว่าตอนเนี้ยพ่อกับแม่ได้ย่ำแย่แล้วเด้
แม่กัน
ถูกต้อง
เนี่ยเนี่ยแม่นเรื่องเงินอันเดียวกันมั้นี่ครับดวงฤดีว่า
เรื่องเดียวกันนี่แหละลูกเอ้ย
เรื่องเดียวกันก็ต้องครอบครัวเดียวกันแหมเจ้าหูบอกว่าตอนเนี้ยค่าดอกหาสิบล้านที่เจ้ามาแต่งน้องน่ะมันเบิดแล้วเบิดแล้ว
ค่าดองเบิดแล้ว
ครับ
อันว่ายากของแม่
เฮ็ดจังได
เดี๋ยวผมบัญชาเลยสิกลับขึ้นเมื่อบ้านไปหาแม่อรไทย คุณแม่ยังได้อีกยักแสนคุณพ่อจะได้อีกยักล้าน บอกผมมาได้เลยฐานะอย่างเราเรา
พอดีเลยลูกแม่สิหาวิธีตัวหลอกไปมันไปขาพ่อขาแม่มันทำเบิงแล้ว
ไอ้
ตัวมันเลยแม่
ตัวมันตกลงเลยตัวบัญชาลูกรักของแม่
ครับผม
แม่น่ะมีเรื่องสำคัญสิบอกบักหลาเด้อ เจ้าน่ะเที่ยวไปขอเงินแม่เจ้าน่ะจักหลอบจักเหล่าแล้วเจ้าหูบ่ว่าแม่อรไทยเจ้าน่ะว่าให้เจ้าว่าจังไหนให้เจ้าแน่น่ะหูบ่
งงว่าจังไดนั่นแม่
แล้วว่าบอกบัญชาน่ะเด้อ แดกตะเหล่าเมาตะหยะ
เออ
อืม
เวียกว่างานการว่าสั่ง
อืม
ตกเป็นมือแบตะมือขอเงินพอเงินแม่ สิแตกเราหลายจักย่ามใดไม่สิเป็นโรคมะเร็งตับไต
ว่าจังซี่
ว่าจังสี่ล่ะ
โลกมะเร็งตับ
เป็น แต่อย่างแห้ง
โอ้ มันมันเราหยอกซื่อๆบ่
โอ้ย แล้วมาหยอกแล้วบอกอีหลีนี่เร็ว
โอ้ยในเมื่อผมมันยาเป็นลูกไส้กกลูกไส้ใหญ่ในวงตระกูลน่ะนะ หมอแม่นเราหยอกว่าหัวว่าเหรียญว่านัวว่าน้ำมูน้ำพวกเราซื่อๆบ่แม่
ปัญชา เอาล่ะเนาะพอมึงเนาะ ไหนไหนกันไหนไหนแล้วแม่น่ะจะว่าความจริงให้เจ้าฟังเด้
เว้าความจริงสู่ลูกฟัง
อ
ความจริงอีหยังแม่
เลยเท่า
ความจริงนะบักลาน่ะบอกลูกเคยสุดที่รักของแม่เนี่ยว่าแม่ลูกแท้ๆของแม่อรไทยก็พอวิชัยเด้
ฮะ
เจ้าน่ะเป็นลูกเลี้ยง
ลูกเลี้ยงเลยลูก
ถูกต้อง เราขอเจ้ามาเลี้ยงพร้อมกันก็ยี่อ้วนนั่นล่ะ ลูกเรามีสองคนนั่นก็คือบอกกำมลกับบอกโกศล
ถูกต้องแล้วลูก
แล้วทรัพย์สมบัติธุรกิจร้อยล้านพันล้านของเราเนี่ยเราก็เสียไว้บอกสองโตนั่น บักลาของแม่สิเป็นหมาหัวเน่าเนอะ หมาหัวเน่า
โอ้ อ่านเออเว่าอยู่นี่ความจริงมาเลยคุณแม่
ความจริงเหรอลูกเอ้ย
ที่สุด
มันเป็นไปบ่ได้หรอก สมบัติพัสถานทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นของบังบัญชาแค่เพียงผู้เดียว
ถูกต้องแล้วลูกแมนแมนแมน
แต่ว่า สิเฮ็ดจังใดล่ะ จังสิไปเอาสมบัติของผมกำขึ้นมาได้ทุกบาทคุณพ่อ
<laughs> ที่บัญชาเอ้ยบัญชาลูกรักของพ่อ การที่โตสิไปเอาทรัพย์สมบัติของพวกมันน่ะมาเป็นของโตแต่เพียงผู้เดียว
ครับ
มันบ่ยากเลยลูกพ่อกับแม่น่ะมีวิธี
โอ้ยนี่พ่อมีแผน
ถูกต้องลูกเอ้ย
แผนของพ่อว่าไงอ่ะ
แผนของพ่อนั่นก็คือการปล้น
ปน
ถูกต้องลูกปล้นอะไรยังบ่พ่อนะลูกนะ
ครับ
ในเมื่อมันบ่แม่นพ่อกับแม่ที่แท้จริงของโต ขามันทิ่มซะตัว
ว่า
สีจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้
เออ ขามันทิ่ม
ครับ
ค่ะ
เอาศพมันไปดึกทิ่มอยู่หลังวัดพุทธอย่าให้ตำรวจหูเด็ดขาดนะลูกนะ
บัญชา เข้าใจที่พอจะเว่าบอ
ครับ
ปนเอาสมบัติมันแล้ว ฆ่าปาดคอทำลายหลักฐานอย่าให้มันไปแจ้งตำรวจถ้าหากตำรวจรู้เนี่ยเบิดขอบขั้วเฮาเนี่ยเดือดร้อนนะลูกนะ
ตายมาเที่ยงเลย
แม่โมต้องเป็นห่วงผมหรอก เดี๋ยวผมบัญชาจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเองเดี๋ยวจะไปเตรียมการกับลูกน้องเตรียมกำลังพลมาว่าจะเป็นทั้งอาวงอาวุธจัดการทั้งเรื่องขาและก็เงินค้ำมาได้ทุกบาททุก
ว้าย
เอ็มสิบหกนะลูกนะอย่าลืมนะ
สตางค์ครับ ได้แน่นอน
แต่ตอนนี้บักลาตั้งสติดีๆนะลูกนะ
ยืนเที่ยงๆก่อน
ครับ แม่ตั้งสติฟังลูกนะ
ยืนเทียงเทียง
เชียงได้ซ้ำนี่ละ โอ้โอ้
โอ้ยเนาะ
ได้อยู่แม่นบ่ลูกได้อยู่
ที่แม่ว่าโอ้ยเนาะ
โอ้ยยังแม่
ตัวไงบ่แม่
เออ
บักนาโง่เอ้ย
เอาเอ๊ะแต่แซ่บเนาะ
ไปลูกลาไป
กินน้ำนั่นละ
ยืนดีๆ
ปัญญาโตมันทอกอย หัวใจพลอยบ่มีนักลงในคำของถักหลอกลวงลมหลอก หัวใจงอลง โดมลงหาลมอันแสนสัว เลยสั่งพ่อแม่ตัว หวังเสียทำมือสวดสา ประหารข้าให้มิงมอน อ้อย ในยาม นี้
เอาเนี่ยไปยังบะเดี๋ยว
ผู้สำบายก็สำบายโพด
นั่น
เป็นยังล่ะลูก
โอ้ลำจากมาทั้งหมดเลยแสนละ